กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะอย่างที่เกริ่นให้ได้รับทราบตั้งแต่ตอนที่แล้วนะคะว่าในช่วงนี้จะมาฟังมุมมองความคิดเห็นของอดีตรองนายกรัฐมนตรีคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภเรื่องของเงินกู้ห้าแสนล้านบาทค่ะ วงเงินกู้ก้อนนี้เนี่ยควรที่จะนำมาใช้อย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วสามารถช่วยฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เดินไปข้างหน้าได้ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าถามว่าวันนี้ การช่วยเหลือผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าก็ต้องก็ต้องเอาไอ้เอาเอาข้อสรุปจาก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านที่เราทำมาปีกว่า ว่าอันไหนดี ทำต่ออันไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ต้องเข้าไปแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องซอฟต์โลนเรื่องผู้ประกอบการเรื่อง เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับผมถือว่าสำคัญมากนะครับคนพวกนี้อย่าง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  อย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆ วันก่อนเนี่ยไปเมื่อที่ก่อนเนี่ยไปไปที่โคราชไปที่ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ก็ก็ก็มี คนคนหนึ่งก็เป็นถือว่าเป็น entrepreneur เป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบการ วงดนตรีเขาเรียกวงมโหรี มีกันอยู่เจ็ดคน เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีงานไม่มีกิจกรรมไม่มีนักท่องเที่ยว เขาไม่รู้ทำไงเจ็ดคนตกงานกันหมดก็เลยเอาอุปกรณ์วงอะไปขายทิ้ง เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงกันก่อนเอาลำโพงไปขายเอากองไปขายขายแค่ไหนอะแค่เงิน สามพัน บาท ได้เงิน สามพัน บาทเพื่อจะมาอยู่กันไปก่อนนะคำถามคือ สมมุติเขาเป็นผู้ประกอบการแล้วตอนนี้การช่วยเหลือไปไม่ถึงเขาเขาต้องขายอุปกรณ์ทำมาหากินนะคำถาม แล้วพอโควิดจบอะ คุณจะทำมาหากินอะไรต่อไปอาชีพคุณหายไปแล้วเพราะคุณไปขายเครื่องมือไง นี่นี่ยกตัวอย่างหมายความว่าฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ยนอกจากเราจะช่วยในการในการสร้างดีมานด์ช่วยเรื่องดอกเบี้ยช่วยเรื่องการดูแลเงินต้นสินเชื่อแล้วเนี่ยผมว่ามันจะต้องมีอะไรเข้าไปช่วยเขาโดยตรง เพื่อเพื่อรักษาอาชีพอะนะครับเพื่อรักษาอาชีพที่คุณคุณอย่าเพิ่งไปขายอุปกรณ์ทำมาหากินของคุณนะฉะนั้นตอนนี้ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาเลยทำนองนี้ก็คือว่าเมื่ออยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้นะครับมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินภาพรวมที่รัฐบาลช่วยแต่เกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับสิ่งที่เขาประสบปัญหาในปัจจุบันที่จะต้องมีการช่วยโดยตรงฉะนั้นผมคิดว่าก็น่าที่จะทำเป็นว่าเหมือนกับเป็นกองทุน นะครับหรือว่าทำให้การเข้าหาสินเชื่อเนี่ยเพื่อรักษาอาชีพของผู้ประกอบการให้เขาอยู่ได้นะครับเราต้องคิดนะครับว่า สมมุติโควิดจบ แล้วมีคนกลับมาเที่ยว อ้าวแล้ววันนั้นเนี่ยอาชีพที่เป็น โลจิสติกของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่อยู่แล้ว คนที่เคยอยู่ในอาชีพนี้เปลี่ยนอาชีพไปแล้ว ผู้ประกอบการที่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว วันนั้นนะมีนักท่องเที่ยวกลับมาแต่ไม่มีที่พักให้กับเขามีนักท่องเที่ยวกลับมาไม่มีคนขายของให้กับเขามีนักท่องเที่ยวกลับมาไม่มี ที่ทำงานในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าโอกาสของประเทศไทยเนี่ยสูงการท่องเที่ยวก็ยังเป็นจุดแข็งนี่ผมยกตัวอย่างนะฮะฉะนั้นทุกอาชีพเนี่ยผมว่า ตอนนี้ทำยังไงที่เข้าไปช่วยเขารักษาอาชีพให้เขาไปก่อน ตอนนี้ขาดทุนไม่เป็นไรแต่คุณต้องรักษาอาชีพไปนะคุณอย่าหยุดงานนะถ้าหยุดงานมีคนตกงานคุณอย่าขายอุปกรณ์การทำงานของคุณนะเดี๋ยวโควิดจบแล้วก็จะเป็นปัญหาการว่างงานครั้งใหญ่นะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องมาดูว่าการช่วยเหลือเนี่ยทำยังไงช่วยเหลือให้ทั่วถึง นะครับช่วยเหลือให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในการรักษาอาชีพช่วยเหลือในการรักษาอุปกรณ์นะครับสิ่งต่างๆเนี่ยที่เขายังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นอาชีพหลังจากที่โควิดจบนะครับฉะนั้น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะฮะแต่ว่าก็มาปรับปรุงและโดยเฉพาะตอนนี้ออกห้าแสนล้านมาอีกใช่ไหมฮะ งั้นงั้นห้าแสนล้านเนี่ย ก็แบ่งเป็นยอดคล้ายๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมผมอยากเห็นก็คือว่าการใช้ให้ตรงจุดอะตรงจุดตรงเป้าหมายและก็รวดเร็วฉะนั้นการกระตุ้นเนี่ยผมว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างต่อเนื่อง มีพลัง นะครับแล้วก็รวดเร็ว นะครับต่อเนื่องมีพลังรวดเร็วจะเอาอยู่ นะครับอันนี้ก็คือการช่วยเหลือเรื่องปากท้องนะครับในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะฮะ ส่วนตัวผมนะผมก็ก็อยากอยากอยากจะเรียนนะครับว่าผมผมเชื่อว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องผ่าน ปัญหาโควิดไปได้ นะครับจะผ่านอย่างรวดเร็วหรือจะผ่านอย่างไรก็แล้วแต่เถอะนะ เราก็ต้องผ่านไปได้นะ นะครับแล้วก็ วิธีการที่เราจะผ่านมันไปได้นะ ขณะที่เรายังไม่ได้วัคซีนเนี่ยนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านเราสามารถที่จะสร้างสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ ออกกำลังกายเลยรักษาสุขภาพ ของผมนี่วันนี้อย่างน้อยวันละชั่วโมงครึ่งนี่ยกตัวอย่างเนี้ยวิ่งออกกำลังกายเหงื่อออกนอนเร็วๆนะผมก็มีวิธีของผมเนี่ยผมก็อยากให้เราเนี่ยเป็นที่พึ่ง ตัวเราเองอ่ะดูแลสุขภาพของท่านพักผ่อนเยอะๆ ออกกำลังกายเยอะๆนะแล้วก็นอกจากนั้นก็อยากให้ทุกท่านเหมือนกับ สวมหน้ากากล้างมือไปไม่ไปในที่แออัดอะไรต่างๆปฏิบัติตามมาตรการของของของหน่วยงานของรัฐบาลเขานะครับสองอันนี้ก็ช่วยท่านได้ละ ส่วนวัคซีนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะอาจจะมาช้านะครับอาจมาช้าไปหน่อยหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องเร่งรัดในเรื่องนี้กันซึ่งผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ย เราก็จะได้นะครับแล้วเราก็จะผ่านเรื่องเรื่องโควิดไปได้นะครับแล้วก็เรื่องโควิดเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกนะแต่ถ้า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 เราไปดูสถิตินะดูสถิตินะ โลกเนี่ยมีประชากร เจ็ดพัน กว่าล้าน ตอนเนี้ย มีผู้ติดเชื้อโควิดร้อย ร้อยหกสิบกว่าล้าน ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า หมายความว่าประชากรโลกเนี่ยร้อยคนเนี่ย จะ ติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณสองคน นะแล้วก็ในจำนวนติดเชื้อโควิดสองคนเนี่ย เสียชีวิตเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าหมายความว่าไงหมายความว่าทั้งโลกเนี่ย เจ็ดพัน กว่าล้าน ติดเชื้อโควิดร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ย เสียชีวิตก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสามล้านกว่าคนฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าโอกาสในการติดเชื้อ ก็ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วติดแล้วเนี่ย ในการเสียชีวิตก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้องการบอกว่ามันก็เป็นตัวเลขที่ เป็นตัวเลขที่เรายังไม่ต้องไปตกใจมากนะครับยังเป็นตัวเลขที่ต่ำแล้วก็วัคซีนก็มี ยาก็มีแล้วการดูแลตนเองของเราเนี่ย ถ้าเราทำอย่างเข้มแข็งเราก็ปกป้องตัวเราเองได้ฉะนั้นผมอยากว่าให้ทุกท่านเนี่ยมีไม่ไม่ต้องไปกังวลมากแต่ว่าระวัง ไม่กังวลแต่ระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากในเรื่องของเศรษฐกิจขณะนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่เฉพาะพวกเราเท่านั้นเองที่ได้รับผลกระทบ แต่ก็เป็นไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ผมก็มองว่า ถ้าวัคซีนได้รับการ ฉีดทั่วโลกแล้วก็เราได้วัคซีนมาเร็วเนี่ย ผมเชื่อว่าประมาณปลายปีเนี่ย ก็น่าที่จะเป็น เป็นจุดของการฟื้นตัวละหมายความว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยก็น่าที่จะเริ่มคลี่คลายและโดยเฉพาะถ้าเกิดเราทำได้ตามเป้าหมายร้อยล้านโดสนะฉีดให้จบภายในปีนี้ครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศเนี่ย แล้วก็โลกทั้งโลกเนี่ยวันนี้เนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด พัน ล้านโดสนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งทั้งโลกขณะนี้ฉีดประมาณเกือบเกือบสามสิบล้านโดสต่อวัน วันหนึ่งเนี่ย ทั่วโลกคนทั่วโลกเนี่ยฉีดประมาณสามสิบล้านโดสต่อวันฉะนั้นสถานการณ์การฉีดวัคซีนทั่วโลกกับสถานการณ์การฉีดวัคซีนในประเทศหรือการฉีดวัคซีนในอาเซียนเนี่ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นฉะนั้นคาดการณ์ได้ว่า อย่างช้าเนี่ยประมาณปลายปีเนี่ย สถานการณ์การฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเข้าสู่เป้าหมายที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในแต่ละประเทศ แล้วก็ภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันหมู่ของโลกทั้งโลก ก็จะบอกว่าคิดว่าปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยน่าจะเนี่ยน่าจะคลี่คลายประมาณ ภายในปีนี้นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการการซ่อมแซมตัวเราเองนะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเอาว่าเรื่องสุขภาพอาจจะมีภาระหนักใจกันปีนี้ นะครับก็น่าจะจบเรื่องสุขภาพนะฮะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยต้องปั้มกับยักษ์ตัวที่สองก็คือยักษ์เรื่องเศรษฐกิจนะฮะฉะนั้น ต้องต้องต้องเก็บกำลังไว้สอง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 ยกอะยกแรกเนี่ย สู้กันเรื่องสุขภาพก่อนไม่ต้องกังวลมากนะครับ ออกกำลังกายกันเยอะๆใส่หน้ากากล้างมืออย่าไปในที่แออัดนะครับได้วัคซีนมาก็รีบไปฉีดกัน และสองมีกำลังใจที่จะสู้เรื่องเศรษฐกิจ นะครับและผมก็เชื่อว่า ประเทศไทยเนี่ย เราก็มีพื้นฐานที่เข้มแข็งนะในเรื่องเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะเรื่องเรื่องความความน่ารักของคนไทยความน่าอยู่เราเป็นเมืองลงทุน เป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ ผมเชื่อว่าหลังโควิดแล้วเนี่ยประเทศไทยก็มีโอกาสที่ดี ในการที่จะ กลับมาฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ได้ได้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผม ผมอยากจะ ให้ทุกฝ่ายได้ช่วยกันคิดนะครับว่าเมื่อโควิดจบแล้ว เมื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้จบแล้ว เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย หลังจากทุกอย่างจบโควิดจบ ควรจะได้มีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดวันนี้สู้กับปัญหาเรื่องโควิดวันนี้สู้ปัญหากับการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เมื่อโควิดจบแล้วนะเราจะอยู่อย่างนี้กันไม่ได้นะ เศรษฐกิจอะไรเดิมๆที่เคยทำกันมาอย่างนี้อาชีพอะไรเดิมๆที่เคยทำกันมาอย่างนี้การลงทุนการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะต้องหมุน จะต้องจัดจะต้องจัดโครงสร้างผมก็จะบอกว่า เราควรจะมีการปรับโครงสร้าง ทางเศรษฐกิจของประเทศครั้งใหญ่ หลังจากเสร็จศึกกับสงครามโควิด นะครับเพื่อให้ประเทศชาติของเราเดินหน้าต่อไปได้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 จริงๆนะ
ก็ต้องจับตากันต่อไปสำหรับการใช้เงินกู้ ห้าแสนล้านบาทนี้ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่ามีความจำเป็นจริงๆสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบตามไปด้วยการระบาดก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่นะคะแถมเศรษฐกิจของประเทศไทยเท่าที่ดูเนี่ยก็หดตัวลงอย่างรุนแรงหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบสาม ปีนับกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาแถมพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำมาเยียวยาพี่น้องประชาชนรวมถึงยังไม่พอที่จะนำมาช่วยฟื้นเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ